ไม่เผ็ด
อืม เพราะบักหุ่งเขาก็ฝาน ก็จะได้ทานเนี่ย ผมกับปีวิธีนะ
วันนี้ขนมจีนหมดค่ะก๋วยเตี๋ยวหมด
หมดแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวก็หมดค่ะ
โอ้เหลือแต่ตำเนาะ
เหลือแต่ตำ ตำกระเลียเป็นบางอย่างนะคะแต่เพิ่นก็อ้าว เพราะเพิ่นอยาก
ใส่ทุกอย่างที่เหลือ เออ คุณเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สุขภาพผมด้านหน้ากับผมด้านหลังมันไม่เหมือนกัน
<laughs>
ผมหมามันเงา ดีโดกดีดีข้างหลังมันเป็นแบบว่า
มันเป็นเดิน มันหัวเดินเลย
ไม่ใช่ข้างหลังเป็นฝอย
ฝอยไข่ตอนบ่เห็นหนังหัว หนังหัวเดินนั่นพึ่งบึ้งอยู่นะ
ๆไม่เห็นหรอก
เห็นโพด
แต่ว่าผมแม่บำรุงแต่ด้านหน้าไงบำรุงแต่หน้ามาเนาะเพราะว่าคนมองข้างหน้านะครับ สวย เออนี่ตำไทยแล้ว
นี่ตำโทนะคะ วันนี้ขายของชนะเลิศมาก
อืม
เขาบอกว่าเห็นบ่
วันหยุดชดเชย
แม่โพดลงนะว่า มีคนเม้นมาว่าก็ไม่อยากซีเรียสหรอกพูดว่าพูดให้ฟังนะ
เออเออเออไม่ซีเรียสพูดให้ฟังเฉย
อัน มี คนเม้นมาว่า
อืม
แม่หอยเนี่ยบ่ได้แม่หอยจ้างหน้าม้ามา
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไงใครจะจ้าง300-400
เลิศเนาะ ความ
โลเนาะ
คิดคนแม่เนาะเก่งแม่ยังไม่มีความคิดเลยปะเขาคอมเมนต์มาแม่สะดุ้งฮือกบ่นึงเอ้าป๊าดคิดได้จังใดสันดี แม่ว่า คุณคิดได้ยังไงอ่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่า ก็ให้เขารับรู้ว่าเรารับรู้แล้วอย่างเงี้ย
ก็ให้รับรู้เราก็รับรู้แล้วว่าไม่ได้จ้างหรอกเออแค่นั้น
เขาบอกว่าจ้างคนมาเป็นนายหน้ามา จ้า พี่บ้าเนาะคนก็ได้เนาะ
อืม
มันบ้าเกินนะคนนะบ่รู้ว่าความคิดนี่ไปเอามาจากไสแล้วก็ทำไมต้องคิดน่ะ ทำไมเธอต้องคิดน่ะ มานี่ตำเลใช่ไหม
ตำเล สามตำ
ฉันนี่ตำเนาะ
ตำมั่วตำไทยแล้วก็ตำเล
ตำเลเดี๋ยวไปลวกกุ้งกับหมึกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเหลือแต่กุ้งกับหมึกจะใส่ให้เยอะๆไปเลย
นี่
<laughs> แล้วก็ใส่หมูยอให้ด้วย อีหยังเกาะเฮาว่าอย่ามาดูเขียงอย่ามาดูหม้ออย่ามาดูโคกฉันนะบัดนี้อันทวีน่ะทวีเมื่อก่อนก็เคยอันนี้ก็เคยคอมเมนต์แม่อยู่ แต่แม่ก็ตอบไปอยู่แต่ว่าหล่อนก็ดีอยู่งวดนี้หล่อนว่า
ที่
อันแม่ฮ้อยตัดต้นมะขาม ตัดต้นมะขามเอาบ่เขียงซะเอามาสิคะ
เออเขาจะเอาให้ไง
อันนี้ก็เขียงไม้มะขามนะนี่
เออ
มันก็ดีไม้มะขามเนี่ยมันดีมันใส่ทน ถ้าเราไปซื้อก้อนมันก็แพงนะคะเอาสิคะเอามาเลย
ถ้าเขาเต็มใจให้เราก็โอเค
มันก็บ่อยู่ไกล มันก็บ่อยู่ไกลกันเนาะบ้านโคกรุงเนาะ
เออ ขอบคุณคุณทวีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่คิด
จะเอาเขียงให้แม่
เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม่นะคะเสียแม่ไปหาตาเอ็มก็บ่มีเวลาดอก
โอ้ยใครจะไปตัดต้นมะขาม
เดี๋ยวแช่ไว้นี้ก่อน ไปตำเครื่องก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ แหละ
เรามาตำเครื่องไว้รอ
อุ๊ย กิน สตรอเบอรี่โซดาก่อนนะจ๊ะ
สตอ เออ ใส่เสื้อธีมสตรอเบอรี่ด้วยนะ
มันทำไมอร่อยอย่างนี้ล่ะเก่ง
เอออร่อยดูด
ใครอยากซื้อร้านแม่หอยก็มีขายนะคะสตรอเบอรี่โซดา
เออเราจะเริ่มขายแล้วนะครับนี่ ลิ้นจี่โซดาสตรอเบอรี่โซดาแดงโซดามีหมดนะ
อร่อยมาก แม่หอย
มะนาวไม่อึดไม่อยากมะนาวโซดา
แม่หอยแม่
มะเขือเทศก็ไม่อึดไม่อยาก
บีบใส่รสหน่อย
เออ หรือจะกิน
กินปลาร้า
น้ำปลาร้าโซดา
<laughs> ปลาร้าโซดาก็มีนะคะ
อันนี้ตำทะเลนะครับ
อันนี้ตำเลนะคะ
ตำเลเขาบอกว่าเอาเผ็ดนะ
แต่ว่า ฮะ
เอาเผ็ด
เผ็ด แต่บ้าน แม่นเครื่องทะเลไม่หมด
ก็ใส่อย่างอื่นทดแทนไปเขาบอกไง
ก็ใส่เท่าที่มีแต่ว่าแม่ใส่หมึกกับกุ้งเยอะแล้วนะ
เออเออเออ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกค้า FC เราเข้ามาเขาง่ายๆไงเขาไม่ได้ไม่ยุ่งยากอะไร
ใช่ เขายิ่งกลัวหมด
ฮัมฮันทนะฮัม อัตบังกันนะ
<laughs> งงว่ะ
กันน้ำบีบคือเกาหันล่ะ
เออ
กันน้ำเอาบีบถ้าสมมุติว่าบ่บีบมันก็บ่สมดอกค่ะมันค้าเปียกมันบ่สมดอกค่ะ
เออ
ตำเลแต่ว่า เราทิ้งปลาร้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ใช้ปลาร้าเป็นหลักเพราะว่าตั้งแต่ยำ เขาก็ยังใส่เลย
ทำอาหารเกือบทุกอย่างอะอาหารอี่สานอาหารไทยอะไรก็ใส่
ใช ไปเอาเครื่องทะเลก่อน อันนี้ลวกแล้วนะเย้พูดนะเครื่องเยอะนะคะ
อืม นี่
ใช่ไหม FC เรามาจากสุรินทร์เขาบอกว่า มาดูแล้ว
เหมือน
มันไม่ได้ไกล
ในกล้องเหมือนมันไกลเขาบอก
แม่ก็เดินสะดวกของแม่นี่แหละ
เออสะดวก ไม่ไกลหรอก
ผู้ใดสิว่าหาความสะดวกใส่เจ้าของเนาะ มันสิไกลมาแต่ใส่
โอ๊ยไม่ไกลหรอกเขาเป็นห่วงไง
อันนี้เลยนะคะอุ้ยมันน่าอะไรเนี่ยเก่ง
<laughs>
อร่อยแต่เจ้าของเลยเนาะ อุ้ย
สามเอ้ย สามตำนะครับกลับบ้าน
มันหลุย
เอาไปกินแบบจุกๆ นี่
เก่ง80 50 40มันกี่บาท
เท่าไหร่บ้าง
อันตำเลนี่80ตำป่าเนี่ย50แล้วก็ตำไทยนะ
120 120
40 บาท
120เป็น160
ทั้งหมดไป160 บาทจ้า
ค่าอ้อมกลับมา
ฮะ
ไม่มีส่วนลด ค่าอ้อมมาเหรอ
ค่าออกมาแห่งสิ แห่งสิจะกินค่าเพิ่มเพราะว่ามาผิดสูตร <laughs> ร้อยเท่าไหร่ก่อ
160ค่ะ
ฮะ
160
แม่นอยู่บ่
แมนค่ะ
เป็ด
เนียน มันไม่เท่ากันสักอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เท่ากันนะอันหนึ่ง80อันหนึ่ง50อันหนึ่ง40
40
เป็น
170
170เอาแม่นอยู่บ่เก่ง
เมื่อกี้นี่660
80บวก50บวก40ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตำไทย40ไง
170
ฮัลโหลตอน บ่แพงสามเป็นบ่ ค่าลงทางแพงกว่านี้มันบ่ เพราะว่าเปียงน้ำมัน ทอน30นะจ้า จ้า กินให้อร่อยนะคะแต่ว่าตำเลเนี่ยเครื่องไม่ครบ <laughs> แต่ว่าค่ะไฮไลท์อยู่ค่ะกุ้งไฮไลท์อยู่จ้า